สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาพี่น้องไปหาปลาบอกที่ปากคลองกรังกันครับพี่น้องครับ ครับวันนี้อากาศแจ่มใสมากครับท้องฟ้าสดใสครับนี่ครับเรากำลังย่างเข้าสู่ปากคลองกรังตอนนี้ครับ ผมจะพาพี่น้องข้ามไปคลองกรังครับนี่ครับ นี่ครับคลองกรังครับคลองกรังจะมีเกาะอยู่ ริมคลองครับจะเป็นสวนครับตรงนี้ครับนี่ครับเราทำการข้ามไปคลองกรังครับตอนนี้ครับ ดูครับบรรยากาศท้องฟ้าสวยงามมากครับสดใสมากครับท้องฟ้านี้สีครามก้อนเมฆก็สวยงามครับบรรยากาศดีมากครับวันนี้ครับ ไปกันเลยครับ ตั้งจากผมนั่งรออยู่ผังใจครับกว่าน้ำจะ สงบครับนี่ครับตอนนี้น้ำเริ่มหายเชียวนะครับผมก็ทำการวางเลยครับนี่ครับวางลงไปเลยครับปล่อยอวนลงไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ ข้างหน้าผมเป็นฝูงปลาแล้วนะครับผมก็วางเลยครับไม่รอช้าครับพี่น้องครับ นู่ครับ ภูเขาสวยงามมากครับพี่น้องครับ เมื่อวางอวนเสร็จแล้วผมก็ทำการเค้นอวนเลยครับเพราะว่าปลาถ้าไม่เค้นมันไม่ค่อยมันไม่ติดอวนครับมันจะเวียนอยู่ครับ มันไม่ชนอวนครับจะเวียนรอบอวนครับผมเลยต้องทำการเค้นครับเพื่อให้มันชนอวนครับให้อวนบีบเข้าไปในฝูงปลาครับปลาจะได้ชนอวนครับนี่ครับ เค้นไปเรื่อยๆครับ อย่างเชื่องช้าครับ ดูครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะได้แล่ปลาขึ้นมาครับ โรโรพี่น้องโรโร อย่าตั้งอย่าตั้ง แข้ง มาแล้วปรุงแดงมั่งอุโรปัดอุโรปัด แน่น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  ก่อน มีเลยมีเลยมีเลย โอ้บอกคอง อันฮัมลิลลาห่างเขี้ยวเร็ว แหลกกองอะไรอื่นเดี๋ยวพัก แหลกกอง ตีหูแน่นเนาะตีหูแน่นผิว ตีหูแน่นเลยพี่น้องเออแน่นเลยพี่น้องเออไป อีกเครื่องลากไปอีกก่อน